กุ้งสดๆจับขึ้นมาจากอีหยังดอกแนวดักกุ้งค่ะเบิงเบิงเบิงอันจับมันสดแห้งมันเต้นดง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 เอ้ยเบิงเป็นตะเต้นเบิงในเปียงค่ะเบิง เบิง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 ค่ะมีแตะกุ้งไข่เลยค่ะซิเบิงเด้อค่ะมันสดบ่ อืม ช่องสดช่องแซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
กินหน้าฟาร์มเลย
แซ่บครับพี่น้องนี่ละโตนอ้วนเมืองว่ะ เอาอีกค่ะเมืองว่ะมึงมันดินน้อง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  โอ้ยอย่าวานบาปกรรมเถอะเนาะ ชอบ ฟาร์มกุ้งตุ๊กตาอันปู หวานนะคะหวานเจ้าของฟาร์มค่ะมาเบิงเจ้าของฟาร์มกับผู้งามเด้กุ้งกับตัวงามงามนี่เห็นปะค่ะ โอ้ยด่าเจ้าของฟาร์มกับงามเด้อค่ะผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งเด้อค่ะแนะนำเลยค่ะตุ๊กตาอันโกฟาร์มกุ้งสด
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักหักแพงครับผมบ้าวโก้ Lamsamchannel ครับมื้อนี้เป็นคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งครับที่จะมาถ่ายทอดความรู้เรื่องเกษตรพื้นที่ของเพิ่นมีอย่างแน่ตอนนี้พิกัดนะครับมาถึงอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเอาความรู้กับเจ้าของฟาร์มไปกันเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พิกัดฟาร์มเฮาซื้อฟาร์มหยังครับ
ซื้อฟาร์มกุ้งฝอยอีสานอินดี้บุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมเอิ้นซื้อน้องหยังเนาะครับเจ้าของฟาร์ม
น้องตุ๊กตาค่ะ
น้องตุ๊กตาเนาะมื้อนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับมื้อนี้ช่อง
ค่ะ
Lamsamchannel จะมาเอาความรู้กับน้องตุ๊กตา
ค่ะ
ข้างในมีหยังครับไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ครับน้องตุ๊กตาครับเริ่มต้นอีหลีนี่การเลี้ยงกุ้งเขาเริ่มยังไงครับในการหันมาเลี้ยงกุ้งบอกพี่น้องฟังแน่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ พอดีกะสนใจเนาะค่ะกะศึกษาจากเกษตรกรนะคะ
อืม
อ่ะกะไปเบิ่งงานหลายที่ค่ะก็
โอ้โหไปเบิ่งงานหลายหม่องแล้ว
แม่นค่ะก็เลย
ก็เลยมาเฮ็ด
ได้มาเฮ็ดอยู่ตรงบ้านสวนค่ะ
อืม
ค่ะเป็นบ้านสวน คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ
ก็คือพื้นที่ของคุณพ่อกับแม่
แม่ แม่นค่ะ
เฮ็ดจริงๆจังๆเขาเฮ็ดมาจากปีแล้วครับถึงปีไป
อันนี้ยังไม่ถึงปีค่ะ ประมาณห้าเดือนค่ะ
อืม ห้าเดือน
ใช่ค่ะ
ก็ในการเลี้ยงกับประสบผลสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ขายไหมครับนี่
ได้ขายแล้วค่ะ
ได้ขายแล้ว
<laughs> ได้ขายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยแล้วค่ะค่ะ
อ๋อขายตัวยักบาทครับในพื้นที่
อ่า ในพื้นที่อันนี้คือขายตัวละบาทค่ะ
ตัวละบาทซึ่ง
แม่นค่ะ พ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยแม่นค่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย อืมประมาณจักเดือนยังได้จำหน่ายครับในการเลี้ยง
อ่าประมาณสามถึงสี่เดือนค่ะ
จะจะเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็สามารถที่จำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
เขาขายเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับพ่อขาย
ก็บ่พอแม่นค่ะ
ตัวละบาทพี่น้องครับอ่ะ
จ้ะ
วิธีการเห็ดบ่อบอกไอ้ฟังแน่
ค่ะ ค่ะ วิธีการเฮ็ดบ่อเฮากะ
เขาซื้อผ้าใบมาแต่ใส่เนาะ
แม่นค่ะ อันนี้สั่งมาค่ะอ่ะ
กว้างเท่าใดยาวเท่าใดครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เริ่มทำที่แรกก็สองคูณสี่เมตรค่ะ เฉพาะค่าผ้าใบประมาณแปดร้อย
แปดร้อยเอารุ่นหนาสุดเลยติ
ค่ะ อันนี้ก็หนาอยู่ค่ะพี่ประมาณอ่า
อืม จาก
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สิบแม่นค่ะ
ตรงคางนี่ก็คือพี่น้องครับข้อเขียนง่ายๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาไม้ยูค่าน้ำไห้น้ำหน้า
แม่นค่ะ
พี่น้องครับไทยด้านข้างกระตอก เป็กแล้วกระเบื้องเป็นตัวกันน้ำ
แม่นค่ะ
บ่ให้มันแตกออกเนาะคือเขาบ่ได้มีไม้แผ่นใหญ่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ก็เลยดัดแปลง
ก็เลยดัดแปลงเอาเป็นกระเบื้อง
ลงทุนร่วมเบ็ดเสร็จแล้วทึ่งผ่าใบ
ค่ะ ค่ะ
กับตัวออกซิเจนนี่เบิดเท่าใดต่อบ่อเฉลี่ย
ต่อบ่อก็ประมาณประมาณหนึ่งพันนี่แหละค่ะแม่นค่ะ
พ่อพันบ่ หนึ่งพันถ้วน ตัวนี้ เขาใส่ยักอันครับเนี่ยขออนุญาตจับได้อยิเนาะ
อันนี้บ่ค่ะจับได้อยู่ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือ ทอออกซิเจนครับ
ออกซิเจน ค่ะออกซิเจนให้น้องกุ้ง
ตัวละจักบาทครับเนี่ย ประมาณ
อันนี้ตัวละสิบบาทค่ะ
สิบบาท บ่อหนึ่งนี่ใส่ประมาณจักตัวน้องละ
ประมาณสามตัวห้าตัวค่ะ แล้วแต่
สามถึงห้าแล้วแต่เขาจะใส่เนาะอ่าครับพี่น้อง
จ้ะ ค่ะแล้วเราต้องแล้วแต่ว่าความหนาแน่นของน้องกุ้งสิหลายบ่จ้ะ
อ๋อครับ เปิดเวลาใดหอดเวลาใดครับ
เปิดตลอดค่ะ
เปิดทั้งวันเลย
แม่นค่ะ
อ่าเราทอทอนี่เขาจงจ่อหู้เพื่อเห็นอย่างครับนี่
แต่ก็บ่กินไฟหลายเดะค่ะ อันนี้ อั่น เฮ็ดไอ้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะอ่า มันจะมีน้ำตกค่ะ
อ๋อ โซลาร์เซลล์ทำงาน
แม่นค่ะ
มันจะไหลมาตามทอแล้วก็เป็นน้ำตก
แม่นค่ะ เป็นน้ำตกเพื่อกระตุ้นการอ่าสลัดไข่ของน้องกุ้ง
อ๋อเป็นเทคนิคไหม
จ้ะ แม่นค่ะ
เลียนเลียนแบบธรรมชาติพอสองคูณสี่เมตรใส่พอพันแม่พันหลายไปได้บอกพี่น้องฟังแน่
จ้ะ อ่าประมาณหนึ่งพันตัวค่ะ
หนึ่งพันตัวต่อบ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พ่อแม่พันธุ์
แล้วก็ในส่วนของจอกเนี่ยนี่เขาใส่หน่อยหลายสำใดน้องละ
อ่า จอกแหนเราก็บ่ต้องใส่หลายค่ะแรกๆแม่นค่ะ
อ่า
ก็เอาเลียนแบบธรรมชาติให้ให้เนียนที่สุดค่ะก็คือจั่ง
เลียนแบบธรรมชาติ เพิ่นจะหาไข่ของเพิ่นเองเนาะ
แม่นค่ะ
ประมาณสมมติว่าได้พอพันแม่พันมาแรกๆเนาะเขาเริ่มเอาลงปั๊บ
ค่ะ
โดนบันไดเพิ่นจึงออกลูกออกหลาน
ก็ประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าวัน
ประมาณจักเดือน อ๋อเพิ่นจะจับคูไข่แล้วก็
ค่ะ แม่นค่ะ
มีการออกลูกตัวน้อย
ค่ะ
การบำบัดนี่เฮ็ดจังไดน้ำเวลาน้ำเสียน้ำหยังเขาปล่อยอย่างไรวิธีการมีมีระบบปล่อยน้ำทิ้งบ่ครับ
อ๋อ อ๋อ มีมีค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือว่าที่ที่น้องตุ๊กตาเลี้ยงนี่คือบ่ทันได้มีเจอปัญหาว่าน้ำเสียเลี้ยงมาสามสี่เดือนนี่บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลยค่ะเพราะว่า
อืม น้ำอยู่นี่คือคงที่บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
กุ้งก็บ่ตาย
กุ้งก็บ่ตาย
ครับนี่ก็คือวิธีการเลี้ยงแบบเอาธรรมชาติมามาเรียนรู้
ค่ะ แม่นจ้ะ
แล้วก็ในส่วนของการให้อาหารครับ
เพราะว่าเรา ให้อาหารตอนแลงค่ะ
ตอนแรกทีเดียว
จ้ะแม่นค่ะ
ซ้ำนี่ให้ให้ให้หลายให้หน่อยซ้ำใด
ให้ประมาณสองช้อนค่ะ
สองช้อนต่อวัน
จ้ะ
วิธีการดักเดี๋ยวจังเบิ่งขั้นตอนอีกทีหนึงครับ
ตอน ตอนเย็น ค่ะ
ด้านข้างทั้งนี้ก็คือเฮ็ดบ่อยาวแต่น้องล่ะทั้งนี้
อันนี้เป็นบ่อกุ้งคือกันค่ะ อันนี้เพื่อว่าไอ้น้องกุ้งขยายค่ะ
อืม อืม
ขยายแบบพ่อแม่พันธุ์แบบที่หนาแน่น
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเบิ่งวิธีการให้อาหารกุ้งของน้องตุ๊กตาเฮ็ดจังไดนะครับอุปกรณ์มีหยัง
ค่ะ ก็มีตะแกรงน้อยค่ะ
ตะแกรงน้อยเอาหินใส่เพื่อหยังเนาะ
ค่ะ เอาหินใส่เพื่อถ่วงค่ะ
อ๋อให้ให้เพิ่นจมลงไป
จ้ะแม่นค่ะ
จังบ่จังซี่นี่ให้จักซ้อนครับ
ให้อ่าหัวท้ายหนูให้อย่างละช้อนค่ะ
อ๋อครับวิธีการให้หัวอาหาร
แม่นค่ะ แม่น
เป็นหัวอาหารกุ้งเบอร์ใดเนาะนี่จำเบอร์
อันนี้หัวอาหารกุ้งเป็นแบบเม็ดจมค่ะ
เม็ดจม
ค่ะ แต่ว่าอยู่อยู่ที่ฟาร์มของน้องตุ๊กตานี่จะมีเอาเอาลงไปเลยค่ะ
อ่ะวิธีครับอ่าเนี่ยเบิ่งพี่น้องครับนี่คืออันให้อาหารกุ้ง
ค่ะ ก็ เอาลงได้เลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้เม็ดอาหารจะจมลงไปเอง
ครับอืม
ค่ะตอนนี้มันทันได้จม
เอาหินทวงเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ
อันนี้เขาให้น้ำมาแรงเธอเดียว
แม่นค่ะ
ประมาณบ่อสำนีให้ยักซ้อนก่อนครับ
ให้สองซ้อนค่ะ
นี่คือวิธีให้อาหารบ่อสำนีถ้าบ่อ
จ้ะ
สิบสองเม็ดตัวนั้นใส่หลายไปไหนครับ
ใส่กับประมาณเอ่อ
จักซ้อน
สี่ซ้อนห้าซ้อนนะคะ
หาซ้อนบ่ความยาวของเพิ่นเนาะ
จ้ะความยาวตามขนาด
ครับพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นดักกุ้งมื้อนี้จังไดน้องตุ๊กตา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่บ่ครับแนวใส่กุ้ง
แม่นค่ะ
เขาเอิ้นว่าไส้ไส้ดักกุ้งบ่
ค่ะจะใส่ไอ้ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนแลงค่ะตอนเช้าเขาก็จะ
คือกุ้งเพิ่นจะเข้าช่วงแรง
แม่นค่ะ
ก็คือ เอาเดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
เอาหัวอาหารมัดทางในบ่ครับ
แต่ว่า แม่นค่ะเอาหัวอาหารใส่เข้าไปทางในค่ะ
อืม ครับพี่น้องนี่มัดหัวอาหารใส่ทางใน
จ้ะ
แล้วก็เอาลงไปตอนแรงๆ
ค่ะตอน
โดนบันไดจังมายาม
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้ามาเก็บเทื่อนึง
จ้ะ แม่นค่ะตอนเช้าเราจะค่อยมายกเบิ่งค่ะน้องกุ้งก็จะเข้าหลายกว่านี้
นี่ วิธีดักอื มครับพี่น้องครับการดัก
ค่ะ
ในส่วนของฟาร์มต่างๆนี่ ห้ามใส่สารเคมีเนาะ
จ้ะ
อันนี้ของเฮานี่ห้ามเอียงเนี่ยเพราะหูข้อมูลบ่ครับเพราะว่าเฮ็ดให้กุ้งตายนี่หนึ่ง
อ๋อกุ้งตายไอ้สาเหตุก็คือหนึ่งน้ำเสีย
สมมุติว่า น้ำเสีย
สองก็คือน้องกุ้งลอกคราบบ่ได้
พอขาบ่ได้
จ้ะ
สามพวกยาฆ่าแมลงต่างๆนี่ห้ามมาไกลเลยเนาะ
แม่น จ้ะ แม่นค่ะ
อืมครับ
กะมือเราก็บ่บ่บ่ค่อยแบบว่าเอามาจุ่มน้ำ
ถ้าผู้ใดใส่โลชั่นทาผิวสารเคมีนี่บ่ให้มาจับมาบายในในบ่อเลยเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ แม่นค่ะ
เพราะว่ากุ้งเป็นสัตว์ที่อ่อนแอ
จ้ะ
ตายเร็วตายง่าย
เซนซิทีฟง่าย
อืม
<laughs> ไป
ปั๊มนี่ใส่ยักตัวครับที่ดังอยู่นี่
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว
จ้ะ
ท่อนี่แบบลากเงาเลยตัวนี้แต่ละเส้นนี่ไปหาปั๊มเลยเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
บางฟาร์มเขาจะต่อ พี วี ซี
แม่นค่ะ <laughs> ยาวเลยค่ะบ่ได้ต่อเป็นไอ้ทอบ่ได้ต่อทอค่ะ
แต่ของน้องตุ๊กตานี่เอาสายเงา ต่อไปหาปั๊มอืมบ่ได้ต่อเป็นท่อ หลังคานี่ใส่เบอร์ใดครับ ผ่ามุ้งสแลนนี่ดำสุดเลยบ่หรือว่า
อันนี้ ค่ะประมาณแปดสิบค่ะ
แปดสิบไมครอน
จ้ะ ค่ะ
มุ้งเพื่อ บ่ให้ฮ้อนบ่
บ่ บ่ให้ร้อนค่ะแล้วก็หนึ่งคือแสงแดดกับทำแบคทีเรียกับน้ำ
อ๋อ อืมน้ำจะเสีย
ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้เขาต้องกรองแสงบ่ให้ฮ้อนครับ
อันนี้เฮ็ดสองชั้นเลยค่ะลูบได้
หน้าฝนกับปล่อยสิเลย
แม่นค่ะ
อืมนี่ครับ เป็นฟาร์มที่แปลกบ่บ่บ่คือฟาร์มอื่นผมมาเบิ่งนี่บ่ได้ถ่ายน้ำยามเอาน้ำที่เฮาสิเฮ็ดจังไดครับนี่ของบ่อเฮา
บ่ค่ะ อ๋อก็จะมีจอไว้ข้างล่างค่ะ
บ่อนี่เฮาเลี้ยงหยังครับในนี่
อันนี้เป็นไส้พ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยคือกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือกุ้งพันธุ์พระเทพครับอีกพันธุ์หนึ่งของฟาร์มนี่ครับสองสายพันธุ์ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ทีนะครับตัวใหญ่ก็พันธุ์ธรรมดา เป็นการเอามาจากบ่อธรรมชาติครับดักมาแล้วมาปล่อยเพื่อที่ขยายพันธุ์พี่น้องสนใจก็มีสองสายพันธุ์ครับ กุ้งชนิดนี้จะตัวใหญ่กว่ากุ้งฝอยทั่วไป แล้วก็น่าจะเป็นสร้างมูลค่าให้กับฟาร์มนี่
ใช่ค่ะ
อืม
เลี้ยงได้ทั้งบ่อปูนทั้งบ่อผ้าใบจ้ะ
ตัวนี้มันมันแคบบางสิเวลาเขาจับนี่เขาใส่หยังดักครับ เป็นตัวดักให้กันติ
เอ่อ แม่นค่ะ
อ่า
ตัวดักกับเขาได้คือกันจ้ะ
เป็นการทดลอง
จ้ะ
ก็บ่ตายเนาะ
เขาบ่มี บ่ตาย
แต่หลักๆต้องมีท่อออกซิเจนให้เพิ่น
ค่ะ
อืมครับช่วงท้ายแล้วครับท่านผู้ชมที่เขามาชมช่องน้องลาครับฝากเบอร์และพิกัดฟาร์มเฮาแหน่ให้ที่เพิ่นสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะพิกัดฟาร์มน้องตุ๊กตาโกนะคะอยู่ที่บ้านโคกกรุงค่ะบ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่เจ็ดค่ะตำบลดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จ้า
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด สอง หกเด้อค่ะ
มีเฟซบ่เนาะ
เฟซบุ๊ก น้องตุ๊กตาโกค่ะ
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเจ้าของฟาร์มให้ความรู้พี่น้องมาเบิ่งช่องครับบ่ได้ความรู้หน่อยก็หลายสามารถไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมครับก็ขอให้ทุกท่านที่มาชมสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆจากลาพี่น้องไปพร้อมกับน้องตุ๊กตาเลยครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี